มาด้วยกันจ้ะ แต่จะทะเลาะกันเรื่องกินนี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ อืม โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อืมคุณแม่ เติมกาแฟแต่เช้า อ่ะมาโดเอานี่ไว้ เอาไว้ข้างหลัง อืม ก็สรุปว่าเมื่อคืน จากงาน บวช
งานบวช
ลูกชายเจ้าพ่อโต๊ะจีน เราไม่ได้นอน ที่อื่นนะครับ
ผม
กลับมานอนบ้านเพราะว่าใกล้บ้าน นะด้วย แต่ว่าเราก็เช้าขึ้นมาเราก็เดินทางต่อครับ
เดิน
โอ้
เดินทางขอด
แต่ว่า ครูตั๊ก จองที่พักไว้ที่ไหน
จองพระ
ที่ไหน
อุทัยธานี
อุทัยธานี
อุทัยธานี โดก็คอยแอบฟังว่าพ่อแม่จะไปไหน รู้ยังโดจะไปไหน ไปไหน อุ
อุทัยอุทัยธานีอุทัยธานี
อ่า ไปแต่เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนครับไป เดินทาง
จำจำ
เรามาที่นี่ครับครูตั๊กบอกว่า อยาก กินข้าวแกงใต้มั่งแล้ว ก็มุ่งหน้าถนนราชพฤกษ์ก็มีร้านนี้ฮะ ที่เคยมาทานแล้วก็ รสชาติอาหารอร่อย มาดูเมนูเข้ากันครับว่ามีอะไรบ้าง อืมไม่ค่อยมีคนดีด้วย อืม ตั๊กอยากกินอะไร
อยากกิน
เอาใส่ถ้วยเนาะเอาใส่ถ้วยไปใช่ไหมเป็นกับ
ไป
อ๋ออันนี้ขนมหวาน
วุ้นเส้น
อืม
พวง
อืม แล้วก็เอาแกงส้มถ้วย มาด้วยกันจ้ะ แต่จะทะเลาะกันเรื่องกินนี่แหละ น้องก็ถามว่ามาด้วยกันหรือเปล่าบอกมาด้วยกัน ก็เลยต้องต้องตักเป็นถ้วยไปไง เดี๋ยวจะมีกินไม่หมดมั่งแหละ
กุนเชียง
อ่ากุนเชียงด้วยโดจะกุนเชียงหมูกรอบด้วยอ่ะ มาดูเมนูเขากันก่อนนี่ เมื่อกี้คุณใช่ครับแกงส้มด้วย อันนี้อะไรซี่โครงคั่ว สั่งกันไปกี่อย่างแล้วเนี่ย <laughs> เอาเอาเอานี้ด้วยนะซี่โครงนี้ด้วยนะ น้องน้องเห็นสั่งนึกว่าไม่ได้มาด้วยกัน อืม แกงส้มน่ากินเนาะ มะละกอเนาะ มะละกอ อืม มีผัดวุ้นเส้นมี นี่ครับ น้ำพริกกลับบ้าน ได้ แต่ว่าอยู่ที่นี่ทาน ทานฟรี น้ำพริกกะปิ ไปเดินไปรอที่โต๊ะ ยอดมีผักมาให้อย่างนี้เลย เราไม่ต้องไปหยิบเองเนาะ
อืมกลับมากินเย็น
มีบางทีไปหยิบเองแล้วก็ อ่า อึ๊บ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  คุณจะเอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่กินก่อน
ไม่มีเป็นแกงจืดเลยอ่ะ
มีแต่แกงจืดมะระไงแล้วเราต้องกิน
มีมีแกงจืดอะไรบ้างจ๊ะน้อง
มีต้มจืดมะระแล้วก็ต้มไก่ขมิ้นค่ะ ปลาต้มส้ม
เอาไก่ขมิ้นหรือเอามะระคุณ
เอาเอาไก่ก็ไก่นี่เอา
เอาไก่ขมิ้นมาอย่างจ้ะ นี่ครับ
แล้วช้อนไปไหน
นี่
อืมอืม
เมนูของเราอันนี้แกงส้ม แกงส้ม มีปลาแล้วก็มะละกอ นี่ครูตั๊กอยากกินปลาดุก
นี่ก็
อันนี้ซี่โครง ซี่โครงหมู แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของพี่โอโด้ กับ วุ้นเส้น โอ้ แล้วก็มีน้ำพริกเนาะ เดี๋ยว น้ำชุบเนี่ยเขาจะเรียกว่าน้ำชุบ ช่วยถือ เอาวางมือผมสองถ้วย
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเหรอ คุณไม่กินเยอะใช่ไหม
เออแค่นี้พอ
ถ้ามีน้ำพริกอย่างเดียว ช้อนเอาไปยัง
เอาแล้วนี่ไง
อืม
นี่พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา โอเค เอาวางไว้ก่อน
โรคคุณ
พี่โดไม่ทานข้าว
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
วันนี้คุณตั๊กจะทานอาหารใต้
ใช่อืม
อ่าทานเลยพี่โด
อะไรลูกผัดวุ้นเส้น
อืมผัดวุ้นเส้น
นะคะ
กินผักด้วยนะ
อร่อยไหม
แต่เรามีแกงแกงอะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ามาแล้วมาแล้ว น้องเขามาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าไก่ขมิ้นแกงไข่ต้มขมิ้นฮะ นะ คุณตักจะกินปลาดุกใช่ไหม
อืม
สั่งปลาดุก
ปลาดุกผัดใบยี่หร่า
เผ็ดไหมล่ะกลัวเผ็ดไหม
ได้ไก่ไหม
อาหารใต้ต้องเผ็ดอยู่แล้ว ชอบร้านนี้อย่างหนึ่งคือเขาจัดผักเป็นถาดๆมาให้เราเลยเนาะ ถ้าไปร้านที่แบบ ให้หยิบเอง ก็โอเคอ่ะก็สะใจแต่ว่า บางทีเรื่องความสะอาด นะหยิบกันไหลมือไหลไม้ เรากินกุนเชียงกับ หมูกรอบ มาเดี๋ยวผมจะลองชิม ปลาดุก เนี่ยไม่เผ็ดใช่ไหม นี่ผมจะลองชิมนี่ฮะซี่โครงหมูฮะ อืม ซี่โครงซี่โครง ซี่โครงหมู
ที่เราอยากทานได้เลิศ
อืม
มันต้มขมิ้น อร่อย ร้อน
เปื่อยดี ขอกินใบบัวบกเยอะๆลองหมูกรอบมา ไม่พอเดี๋ยวพ่อสั่งให้ใหม่ นี่ครับ แกงส้มราด ไม่หมดใส่ถุงไม่ได้วันนี้พักรีสอร์ทเนาะ พักรีสอร์ทเขา
ใส่โม่ใส่
ให้ ซื้อกับข้าวมาทาน หน้าบ้านได้
ยกใส่อะไรต้มยำไก่
อืม อาหารใต้แต่ละแห่งก็ รสชาติไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้แกงส้มก็ ไม่เหมือนกับที่อื่น รสชาติเฉพาะของเขา เพราะ เพราะว่าจะบอกครูตั๊กว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยว ผมชอบทานแกงส้มที่เปรี้ยวๆ แกงส้มที่นี่ไม่ค่อยเปรี้ยว
ไก่ต้มไก่อร่อย ไก่ต้มขมิ้นเนี่ยที่อร่อยมากเลย
กินน้ำซุปก่อน อืม อืม ร้านนี้ รสชาติของทางชะอวดนี่ จะแบบ มีความหวานน้อยกว่า ที่อื่นๆนะ อืมไก่ขมิ้นอร่อย ที่เขามาช้าเขาอุ่นให้เราด้วยใช่ไหมเนี่ย มาอุ่นๆกำลังดีเลย โลกกินไก่ด้วยโลกครับ อืมเนื้อไก่อร่อย ไก่ขมิ้น กินอาหารใต้กิน กินขมิ้นดี รักษาท้อง ชิม ปลาดุก กินปลาดุกบ้าง คลุกข้าว
ดูต้มไก่นี่อร่อยนะเฮ้ย อร่อย
มีใบใบอะไรเปรี้ยวๆด้วยนะ อืม เพื่อนๆที่ไม่ชอบกินกับข้าวออกหวานเนี่ยบอกเลยมาเจ้านี้ได้เนาะ ใช่ไหมคุณรู้สึกไหมว่าเขาจะไม่ไม่ค่อยหวานเหมือน
โอเค
ตัวจิตแล้วสิ โน่นนี่โลกก็กินได้นะซี่โครงหมู โลกอ่ะ กระดูกหมู กินกับเยอะๆได้เพราะพี่โดไม่ได้ไม่ค่อยกินข้าว ไม่ใช่ไม่ค่อยกินข้าวไม่กินข้าว ซี่โครงหมูครับ กินน้ำซุป เขามีปลาทูด้วยเนาะ
อ่ะ
นี่เขาปลาอะไรไม่รู้เนาะ ปลาช่อนนะ
อืมอืม
น่าจะปลาช่อน รู้อะไรอีกไหม กุนเชียงอีกไหม
อืม
กุนเชียงหมูกรอบอีกไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวพ่อสั่งให้เดี๋ยวพ่อไปสั่ง
อืมอืม
สั่งน้องค่ะ น้องน้องน้องคะ
เอาไหมคะ
เอาหมูกรอบกับกุนเชียงค่ะ
หมูกรอบกุนเชียงจานนึงค่ะ
โดกินได้เนี่ยโดสดได้
ปู
มาแล้ว <laughs> แย่งลูกกินกันขอกุนเชียงชิ้นหนึ่ง
เชียง น้ำตาลน้ำทอง
เอาหวานมาตัด เอาหวานมาตัดเลย ครูตั๊กอยากกินผักใช่ไหม
รู้สึกเยอะ
อืม ว่าผัดวุ้นเส้น ไม่ถูกปากพี่โดโด้พี่มันซีดๆไง พี่โดโด้ก็ชอบกินอะไรที่เป็นมีสีมีสัน
แข็งมันเป็นแข็ง
วุ้นเส้นแข็งเหรอ
อืมแล้วมันเป็น
อืม เขา แสดงว่าผัด ไม่ได้อุ่น แต่อันเนี้ยอร่อย ข้าวคลุกน้ำพริกเลย ผมชอบยอดอย่างนี้หอมๆเปรี้ยวๆ คุณกินปลาเนี่ยสิ อืม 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 ไม่ต้อง อืม ไก่ขมิ้น น้ำราดหน่อย
ต้อง
รสโล่งเลยร้อน ไก่อร่อยอ่ะ อร่อย เอาไหม
อืม
เอาที่จอดรถกว้างขวางฮะ จอดสบายเลย อืม แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วไม่เผ็ดไม่มากเนาะ เพราะถ้าเผ็ดมากแล้วครูตั๊ก ไม่ไหวหรอก ครูตั๊กกินไม่ค่อยเผ็ด ผมกับพี่โดโด้กินเผ็ดกว่า แล้วเป็นไง ไม่รสไม่ค่อยจัดเนาะ
อร่อย
อืม
ก็ไม่ค่อยจัด
อืม อาหารใต้ไม่ไม่เผ็ดครูตั๊กกินได้
ก็โอเคอยู่
นี่ฮะ ทีแรกนึกว่าต้องใส่ถุง มีแต่อันนี้แหละ
เละเละเละ
พี่โดโด้
มาแล้ว
ไม่ชอบ อ่า คิดตังค์เลยจ้า อิ่มอร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อ เท่าไหร่ครูตั๊ก เดี๋ยว เอฟ ซี ถาม
ก็สี่ร้อยหกสิบบาท
สี่ร้อยหกสิบ
น้อย
บาท
แต่อย่าลืมนะหมูกรอบสองจาน
อ่า
หมูกรอบ
ใช่ <laughs> โดโด้กินหมูกรอบกุนเชียง
กับข้าวเขาจานละห้าสิบบาท
ขึ้นมา
ใช่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปต่อครับ
ช้าๆพูดเบา
ร้านข้าวแกงใต้ชะอวดเนาะ
ขวด
ๆมาดีบ๊อบ
อยู่ถนน
ดี
ราชพฤกษ์ครับ เนี่ยตรงข้ามกับนั่นนะ ห้างทองอะไรอยู่ใกล้ๆคอกพิก ก็จอดรถสะดวกสบายครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะด้วยด้วยด้วยนะครับด้วยจะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลืมครับบ๊ายบาย
ไปไปเดินทางต่อ ติดตามนะครับ คืนนี้นอนไหน แต่คืนนี้ไม่นอนบ้านแน่ เพราะครูตั๊กจองที่พักไว้เรียบร้อยแล้ว